โอ้ยลมแหม พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ แม่สมศรีสะใภ้ยูเคมาอีกแล้วพี่น้องคะพ่อใหญ่อยู่บ้านพ่อใหญ่ก็เครียดค่ะ อันพาพ่อใหญ่ไปขับรถเล่นค่ะพี่น้องคะ ฝรั่งก็เครียดมีแต่ปัญหาบ่แม่นปัญหาของตัวเองเด้อค่ะพี่น้องคะมีแต่ปัญหาคนอื่นเอามา <laughs> เอามาฝากเฮาน่ะนะเอามาฝากให้เฮาแก้ไขให้พี่น้องคะผู้ใดเป็นคือแม่สมศรีบ่ค่ะเลิกงานมากะโอ้ยแล่นตำหน้าตำหลังค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็ถึงเวลาไปรับลูก ก็ต้องมาจัดแจงกับข้าวทาลูกทา ทาพ่อใหญ่ บัดนี้เห็นพ่อใหญ่เพิ่นอั่นเพิ่นบ่สบายมาหลายมื้อเนาะก็น่าเศร้าๆก็เลยว่าไป เดี๋ยวจะพาออกไปได้จักอั่นสองดื่มกับพ่อมีแห้งก่อนที่จะไปรับเด็กน้อยอยู่โรงเรียนค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่เคยมีปฏิเสธค่ะคัน คันว่าเมียชวนว่าไปเพิ่นไปโลดค่ะเร็ว ขนาดว่าบ่สบายเด้นี่ คันเพิ่นเป็นอิหยังอ่า เพิ่นบ่สบายนี่เพิ่นสิเป็นหนักค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่มีเขาเอิ้นว่าภูมิคุ้มกันน้อยค่ะพ่อใหญ่ข้อยภูมิคุ้มกันน้อยเพราะว่าเพิ่นอายุมากแล้วแล้วเพิ่นก็มีโรคประจำตัวของเพิ่นเนาะ ระวังเด้อพ่อใหญ่ค่ะอัน ลาวขี่มาตรงลาวแบบโอ้ยแดดค่ะพี่น้องค่ะ แม่แม่สมศรีขอโทษขออภัยด้วยค่ะ แนมได้ซ้ำนี่ เกาะเกาะติดอ่าสถานการณ์เนาะเพื่อนๆค่ะ ฟังข่าวแม่พี่น้องค่ะโอ้ยได้เบิ่งข่าวแล้วค่ะ หดหู่ใจเนาะหดหู่ใจขอเป็นส่วนหนึ่งขอเป็นส่วนหนึ่ง ขอแสดงความเสียใจที่ ที่มีผู้เสียชีวิตเนาะจากเหตุการณ์กราดยิงเนาะที่โรงเรียนเนาะที่โรงเรียนเด็กเล็กเนาะเพื่อนๆคะนั่นแหละค่ะ ขอเป็นส่วนหนึ่ง อ่าขอแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวผู้สูญเสียทุกท่านนะคะเพื่อนๆค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็มีเรื่องเครียดเฮาก็มีเรื่องเครียดของเฮาปัญหาต่างคนต่างก็มีปัญหาแต่ว่าก็บ่เอา ปัญหามา เขาเอิ้นว่าอิหยังเนาะพี่น้องคะมาอั่นถาโถมใส่กันน่ะนะพี่น้องคะ ก็อยู่แบบว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป ก็ให้หลานอยู่บ้านไปค่ะหลานชายอยู่บ้านไปก็เลยบอกหลานชายว่าเดี๋ยวสิพาอั่น ปู่อยู่ออกไปทางนอกเห็นปู่อยู่เครียดๆมาหลายมื้อแล้ว Darling you can't park over there just park here มาถึงหม้องจอดรถแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ หาหมองจอดรถก่อน แม่สมศรีต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องค่ะเว้ากลับไปกลับมาวนไปวนมาเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวสิให้เบิ่งช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสี อันก็บ่แม่นว่าใบไม้เปลี่ยนสีก็สิเปลี่ยนพร้อมกันเบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะแต่ละต้น แต่ละต้นเขาก็เขาก็มีอ่า season ของเขาเนาะบางต้นก็ตอนนี้ ใบก็ร่วงลงมาแล้ว แต่บางต้นก็บ่ทันได้ร่วงค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนี่อ่าเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่าน ขอลงรถแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง โอ้ยพี่น้องค่ะลมแห้งลมแห้งค่ะคุณนะคะนี่ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีตอนนี้อ่าเทิงลมเทิงนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะให้พ่อใหญ่จอดรถไป เก็บเก็บภาพบ่ได้เนาะได้ส่ำนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะก็สิงามค่ะเพื่อนๆช่วงนี้อ่าผู้ใดมักฤดูนี่ก็บอกเลยว่าสวยงาม สวยงามมาก เข้าหน้าหนาวจะเข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วอู้ยเพื่อนๆค่ะ อยากให้พวกเจ้าเบิ่งพู้นเดี๋ยวสิให้คุณเด้อค่ะเด้อคุณน่ะโอ้ยงามคักงาม งามคักมานี่ come here มา you come in here โอ้ยพ่อใหญ่ขอยเอิ้นกะ you สวัสดีหรือยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นแผลปากก็เป็นแผลป่วยคันป่วยยามใดปาก ปากอันพี่ซบนี่จะเป็นแผลค่ะไป you go inside first I will I'm come after ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่า you เข้าไปก่อนไปหาโต๊ะก่อน เดี๋ยวฉันจะตามไปให้เพื่อนๆ yeah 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 อันพ่อใหญ่ข่อยก็ได้ ถามเฮาว่าล็อกรถหรือยังข่อยก็บ่ฮู้ว่าเจ้าล็อกหรือ <laughs> เฮ้ยเฒ่าแล้วสมองไปกันเบิดละค่ะ ทั้งสองคน ไปกันเบิดละค่ะ สมอง นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ มาอัน ย่างไปนำเนาะเพื่อนๆ อาจจะวินหัวนิดนึงเด้อค่ะเด้อ ลมแห้งอุ้ยลมแห้งค่ะอีหลีค่ะน่ะเบิ่งลมแหน่เพื่อนๆค่ะ มากันสองคนก่อนที่จะไปรับลูก พามาเปิดหูเปิดตา เสร็จแล้วได้เวลาไปรับลูกนะคะพ่อใหญ่ค่อย ไปรับลูกกันค่ะ สองดื่ม เพื่อความสบายใจ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ